กระดิ่ง Ok. Ciao.
สวัสดีค่ะ จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ จ้า พี่น้องจ้า จังซี่ละจ้า วิถีชีวิตแม่บ้านนะจ้า พี่น้องจ้า <laughs> การทำครัวแม่บ้านนะจ้า ทำครัวกะสิฮกแบบนี้ละจ้า พี่น้อง จ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้สุกัญญากะเบิ่งสภาพเอาจ้า พี่น้องจ้า หลายสิ่งหลายอย่างนะจ้าเนาะ แม่บ้านพุ่น ทั้งอาหารไทย อาหารลาว อาหารฝรั่งนะจ้า พี่น้อง เฮ็ดบ่คือกัน กินบ่คือกัน นี่ก็คือวิถีชีวิตของแม่บ้านนะคะ ทำหลายอย่าง <laughs> กว่าจะได้กินแต่ละมื้อนะคะ ก็ถึงได้ทำคลิปแบบนี้ไงคะ มื้อนี้สุกัญญาก็จะเฮ็ดสปาเกตตี้สำหรับสามีสุกัญญานะคะ ใส่ซูโกะง่ายๆ นะคะ แล้วก็นี่ก็ของสามีสุกัญญาค่ะ แล้วของสุกัญญาล่ะคะ ของสุกัญญาก็จะมีข้าวค่ะ แล้วก็จะมีแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมเนื้อนะจ๊ะเนาะ วิถีแม่บ้านนะคะ ดูสิ โอเค สปาเกตตี้สามีสุกัญญาก็เสร็จแล้ว สปาเกตตี้ของสามีสุกัญญาเสร็จแล้วก็โรยด้วยน้ำมันมะกอกก่อนนะคะ รอ แล้วก็ตามด้วยซูโกะค่ะ เครื่องอ่อมสุกัญญานะจ๊ะ ก็สิมีผักชีจ้ะ แล้วก็บักบวบ บักแครอท หอม ผักต้นหอม แล้วก็โหระพาจ้ะ แล้วก็มีดาโด้จ้ะ แล้วก็มีเนื้อจ้ะ แล้วก็จะมีเครื่องข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชายนะคะ แล้วก็ใส่พริกอ่อนไป ผักนี่นะจ๊ะ มันขม สุกัญญาก็เลยต้องเอามาต้มก่อนจ้ะ สุกัญญาย้านมันขม ย้านมันกินบ่ได้นะจ๊ะ ต้มน้ำมันทิ้งก่อนรอบหนึ่ง สุกัญญาเคยมาเฮ็ดแล้วมันขมแฮง มันสิกินบ่ได้นะจ๊ะ ก็เลยลวกน้ำมันทิ้งก่อนจ้ะ พี่น้องจ้ะ อันนี้น้ำแกงอ่อมสุกัญญานะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย หัวหอม เกลือ แล้วก็ใส่ดาโด้ไปครึ่งก้อนนะคะ เพราะสุกัญญาคนชอบผัก ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงค่ะ ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ หอมเลยค่ะ แล้วก็เอาเนื้อเข้าไปใส่เลยค่ะ แต่เนื้อสุกง่าย แต่อันนี้เป็นเนื้อแช่แข็งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ต้องใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปก่อนผักแล้วก็ต้มไว้ค่ะ จ้าพี่น้องจ๋า พอเนื้อเขาโอเคแล้วเขาก็ใส่แครอทไปเลยค่ะ อันไหนที่มันสุกยากกว่านะคะ ปกติเนื้อมันสิสุกง่ายจ้ะ แต่เนื้อ Sukanya เป็นเนื้อแช่แข็งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ใส่แครอทแล้วเราก็ใส่ผักที่เราลวกไว้นะคะ ที่ว่ามันจะขมนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักทุกอย่างเข้าไปเลยค่ะ Sukanya คนชอบผักก็ใส่ผักเข้าไปเยอะๆ เลยค่ะ เอาต้นมันเข้าไปก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าใส่หลายขมหลายก็สิกินบ่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผักตัวนี้มันขมนะจ๊ะ ของเพิ่นปลูกไว้ หม้อก็จะเล็กหน่อย หอมมากเลยค่ะ หอมโหระพา หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด วิถีชีวิตแม่บ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้ของสามี Sukanya ก็เสร็จแล้วค่ะ
Sono io สามี
ค่ะ Sono lui สามี marito แล้วเราก็ใส่ผักให้หมดเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ผักชีปลอดสารพิษนะคะ ปลูกเอง อาหารกลางวันจ้ะพี่น้องจ๋า อาหารกลางวัน Sukanya ก็จะเป็นอาหารเย็นของเพื่อนๆ ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะเวลาของเราจะห่างกัน 5 ชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้น่าจะเริ่มสตาร์ทที่ 6 ชั่วโมงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว ปลายฝนจะต้นหนาวนะคะ เดือนตุลานี้ จั่งซี้ละจ้าพี่น้องจ๋า วิถีแม่บ้าน <laughs> กว่าสิได้ออกมาแต่ละคลิป กว่าสิได้กินแต่ละมื้อนะจ้าพี่น้องจ๋า ฮกอื้อคือจ้า หัวครัวนะจ้า เฮ็ดแล้วก็มากินแล้วจ้า ค่อยมาเสิร์ฟมาล้างจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> หอมมากเลยค่ะ แกงอ่อมสุกัญญา สุกัญญาชอบกินเนื้อนะจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บจ้า ชิมดูสิ ดูหน้ามันหน่อยค่ะ ดูสิ ชิมดูสิ แซ่บนัวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า บ่ต้องใส่หยังเลยจ้า เดี๋ยวมากินกับสุกัญญาเลยค่ะ น่ากินไหมคะ แกงอ่อมสุกัญญา แกงอ่อมเนื้อสุกัญญา มากินกับสุกัญญาเลยค่ะ วิถีแม่บ้านค่ะ กว่าจะได้กินแต่ละวัน จ้าพี่น้อง อาหารสุกัญญาก็เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้สำหรับคุณสามี และอันนี้ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ มันเหมือนโปรชูโตแล้วก็ชีสนะจ๊ะนะ อันนี้ข้าวสุกัญญาจ้า ข้าวกล้อง วันนี้ไม่ใช่ข้าวกล้องแดง วันนี้ข้าวกล้องเหลืองนะจ๊ะ ข้าวกล้องไม่ขัดผสมกับข้าวขาวอินเดีย แล้วก็ <laughs> ของสุกัญญา กินไวน์วันละครึ่งแก้ว ของสามีก็ไวน์ อันนี้ก็แกงอ่อมสุกัญญานะจ๊ะ หอมมากเลยค่ะ ข้าวคั่ว ลืมไปตอนข้าวคั่วตอนสุดท้ายเราก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ก่อนจะปรุง ก่อนจะกินนะคะ จ้า มากินข้าวกับสุกัญญาเลยจ้า น่ากินไหมคะเพื่อนๆ Marito. Pronti?
Via.
จ้าพี่น้องจ๋า คำแรกคือเก่านะจ้า สุกัญญานะจ้า โปรตีนก่อนเลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากอ้วนก็กินโปรตีนก่อนนะคะ
La mangiano di Vipassana.
ผักหลากหลายค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ขมหลายจ้ะ เพราะว่าสุกัญญาลวกน้ำออกก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หอมผักชีหอมข้าวคั่วจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> สุดยอดเลยค่ะ อาหาร สุกัญญาวันนี้แกงอ่อม จ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามเบิ่งสุกัญญาตั้งแต่ต้นจนจบเด้อจ้า จ้า ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะจ้า จ้า มื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้า สวัสดีจ้า จ้า จ้า จ้า